สวัสดีครับพบเจิดชวนโม้ EP 7 วันนี้เราจะมาเจาะลึกโช้ค YSS กันครับ ในวันนี้นะครับโช้ค YSS นะครับเราจะมาเจาะลึกกันทั้งหมด 4 รุ่นนะครับยอดนิยมที่สุดในร้าน AUTOQUIKS ของเรานะครับซึ่งต้องขอบอกก่อนว่าโช้ค YSS นะครับเป็นโช้คที่ ส่งออกทั่วโลกนะครับแล้วก็มีทีมพัฒนาจากทั่วโลกเลยนะครับคอย develop ให้กันนะครับซึ่งเจ้า YSS เนี่ยมีส่งไปให้กับรถที่ใช้แข่งในพวกรายการดาก้าหรือในทะเลทรายด้วยนะครับบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวแน่นอนนะครับทำให้โช้คของ YSS นะครับมีความนุ่มหนึบแน่นอนนะครับและมีคุณภาพดีนะครับและมีวาล์ว VVSC ให้เพื่อนๆได้ใช้กันนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รุ่นแรกกันเลยครับ
YSS โช้คเทคโนโลยี VVSC วาล์วแปรผันอัจฉริยะ พร้อมปุ่มปรับความนุ่มหนึบ มั่นใจกับทุกสภาพถนน
ว้าว เจ๋งไปเลยครับพ่อ
YSS เหนือกว่าหนึบ
เจ้ารุ่นแรกตัวนี้นะครับเป็นโช้ค YSS นะครับ DTG Plus นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นระบบ twin tube นะครับสามารถปรับนุ่มแข็งได้ 7 ระดับ 6 คลิกนะครับตัวนี้นะครับเป็นความสูงเท่าเดิมนะครับสามารถใส่กับสปริงเดิมได้หรือใส่กับสปริง YSS ก็ได้ครับทั้งความสูงเท่าเดิมและก็โหลด 1.5 นะครับตัวนี้นะครับ
Okay.
ตัวนี้เหมาะกับใครนะครับตัวนี้จะเหมาะกับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ชอบในความนุ่มนวลนะครับใกล้เคียงกับโช้คเดิมนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นระบบ twin tube เหมือนโช้คเดิมใช่ไหมแต่ตัวนี้มันจะให้ความ firm นะครับด้วยวาล์วและน้ำมันข้างในครับและยังสามารถปรับนุ่มแข็งได้ถึง 7 ระดับกันเลยทีเดียวครับซึ่งเจ้าโช้คตัวนี้นะครับ มันจะช่วยความหนึบความ firm เพิ่มขึ้นนะครับและราคาประหยัดนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ YSS DTG Plus นะครับราคาอยู่ที่ 14,900 บาทเท่านั้นเองนะครับนะได้ทั้ง 4 ต้นเลยครับซึ่งต้องขอบอกก่อนว่าเมื่อเราเบิกโช้คเดิมมาแล้วเนี่ยของรถเดิมเนี่ยราคาก็เกือบหมื่นแล้วนะครับอันนี้เราเพิ่มนิดเดียวได้โช้ค4ต้นแถมยังได้ความนุ่มความหนึบความ firm เพิ่มขึ้นได้อีกด้วยนะครับตัวนี้นะครับ
กว่าจะมาเป็น Eseries หนึบขับสบาย เราใช้มาตรฐานระดับโลกมาพัฒนาสินค้าให้เกิดสมรรถนะสูงสุดนำเทคโนโลยี VVSC Variable Valve Speed Control ที่พัฒนามาจากสนามแข่งในยุโรปนำมาใช้งานบนท้องถนนได้อย่างลงตัว พัฒนาและทดสอบรุ่นต่อรุ่นโดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญ ใส่ใจในทุกรายละเอียด ทดสอบทุกสภาพของผิวถนน เพื่อตอบโจทย์การใช้งานจริงในทุกสไตล์การขับขี่ เราทำให้ทุกช่วงการเดินทางของคุณ สัมผัสได้ถึงสมรรถนะความนุ่ม พร้อมความสบายในการขับขี่ กว่าจะมาเป็น Eseries หนึบขับสบาย เราลองแล้ว เรากล้าท้าให้คุณลอง
ต่อมาในตัวที่ 2 ตัวนี้นะครับเจ้า YSS Eseries นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นของระบบ mono ของเจ้าโช้คแบรนด์ YSS ตัวนี้นะครับ
Okay.
YSS Eseries ตัวนี้นะครับเป็นระบบ monotube นะครับปรับความนุ่มแข็งไม่ได้แต่ทั้งนี้งั้นเนี่ย เจ้าตัวนี้มันจะมีวาล์ว VVSC นะครับที่ช่วยให้ความนุ่มหนึบนะครับกับรถนั่นเองนะครับ ต้องขอบอกก่อนว่า character โช้คตัวนี้นะครับมันจะให้ความแน่นความ firm เพิ่มขึ้นนะครับจะเหมาะกับพี่ๆเพื่อนนะครับที่ต้องการความหนึบความ firm นะครับเวลาเราออกต่างจังหวัดนะครับแน่นอนว่าถ้าเราใช้ระบบโช้คเดิมเนี่ยหรือ twin tube เนี่ยมันก็จะเกิดอาการความย้วยเวลาเราวิ่งไกลๆถูกไหมตัวนี้เนี่ยก็จะมาช่วยในเรื่องของความหนึบความ firm และความทนทานมากเพิ่มขึ้นครับตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ในงบประมาณ 20,000 ครับตัวนี้อยู่เพียงแค่ 19,800 บาทเท่านั้นเองนะครับได้โช้ค4ต้นไปเลยใส่กับสปริงเดิมก็ได้นะครับหรือใส่กับสปริง YSS ก็ได้นะครับทั้งความสูงเท่าเดิมและก็โหลด 1.5 นะครับตัวนี้บอกเลยว่าแน่นหนึบ firm แน่นอนครับผม
Okay.
ต่อมาในตัวที่ 3 นะครับ ตัวนี้เป็น YSS Zseries นะครับ ตัวนี้เป็นโช้คระบบ monotube นะครับ สามารถปรับนุ่มแข็งได้ 30 ระดับนะครับ เป็นการปรับ rebound หรือช่วงยืดนั่นเองนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าในเรื่องของวัสดุต่างๆเนี่ยดีมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมเกรด aircraft นะครับ หรือว่าเกรดเครื่องบินนะครับ บอกเลยว่าเบาและทนทานมากๆนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเหมาะกับพี่ๆเพื่อนครับที่ชอบในเรื่องของความนุ่มนวลนะครับ การเก็บรอยต่อที่ดีนะครับ ตัวนี้นะครับข้อดีของเขาคือการใช้งานเนี่ยกว้างขวางนะครับ จะหนึบก็ได้จะนุ่มก็ได้นะครับ หรือจะยกก็ได้นะครับ ตัวนี้สามารถใส่ได้กับสปริงเดิมรถก็ได้นะครับ หรือใส่กับสปริง YSS นะครับ ในความสูงเท่าเดิมโล 1.5 หรือยก 2 นะครับ มีรองรับให้หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ Zseries ของเรานะครับ ต่อมาในตัวที่ 4 นะครับ ตัวนี้เป็น YSS Export นะครับ บอกเลยว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดจากทาง YSS นะครับ บอกเลยว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยในตอนนี้ก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้เนี่ย จะเป็นสเปคนะครับ ความสูงเท่าเดิมก็ได้หรือยก 2 นะครับ ตัวนี้จะไม่สามารถโหลดได้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นระบบ monotube นะครับ และสามารถปรับนุ่มแข็งได้ 12 ระดับนะครับ เป็นการปรับ compression นะครับ คือตัว sub tank ตัวนี้นะครับ ซึ่งต้องขอบอกก่อนว่าเจ้าตัว sub tank ตรงนี้นะครับพัฒนามาจากรถแข่งของ YSS นะครับนะที่แข่งกันอยู่ทั่วโลกเลยนะครับมองเลยว่าจะให้การตอบสนองที่ดีครับครบทุกการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้เจิดได้ลองเองแล้วนะครับ ในเรื่องของ การรูดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางดินนะครับ ทางฝุ่นนะครับ หรือว่าทางคอนกรีตนะครับ วิ่งดีมากๆนะครับ เก็บรอยต่อได้ดีมากบอกเลยว่านุ่มเนียนจริงๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับพี่เพื่อนๆที่ใส่ยาง AT นะครับ สายลุยหน่อยๆนะครับ หรือรถกระบะนะครับที่มีแหนบบรรทุกนะครับแหนบข้างหลังนะครับ ที่มันมีแรงดีดนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าใส่ไปแล้วนุ่มแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ครับสามารถยับยั้งแรงดีดจากแหนบได้อย่างแน่นอนครับ กับเจ้า YSS Export ตัวนี้ครับ และนี่ก็เป็นโช้คทั้ง 4 รุ่นนะครับที่ขายดีนะครับในร้านของ AUTOQUIKS ของเจิดนะครับ ซึ่งมาเรามา recap กันหน่อยครับ ตัวนี้ครับ DG นะครับจะเหมาะกับพี่ๆนะครับที่ชอบในความนุ่มนวลนะครับ feeling ใกล้เคียงโช้คเดิมแต่มีความ firm เพิ่มขึ้นนะครับ บอกเลยว่าได้ความนุ่มแน่นอนขับสบายนะครับ เจ้าตัว Eseries ตัวนี้นะครับจะเหมาะกับพี่ๆนะครับที่ชอบในเรื่องของความหนึบนะครับ อยากได้โช้ค feel สไตล์ mono นะครับแน่นๆหนึบๆนะครับเดินทางไกลต่างจังหวัดเอาอยู่แน่นอนครับ
Okay.
เจ้า Zseries ตัวนี้นะครับจะเหมาะกับพี่ๆครับที่ชอบในเรื่องของความนุ่มหนึบนะครับ มีการบรรทุกนะครับ มีครอบครัวนั่งนะครับ อยากให้ครอบครัวสบายขึ้นนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนครับ และในส่วนของตัวท็อปนะครับ ตัวนี้นะครับ YSS Export ตัวนี้ครับจะเหมาะกับพี่ๆนะครับ สายกระบะสายลุยสายออฟโรดนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเอาอยู่อย่างแน่นอนครับ และทุกตัวนะครับจะมีวาล์ว VSC นะครับที่พัฒนาโดยทางทีมของ YSS นะครับ บอกเลยว่าให้การตอบสนองต่อโช้คได้ดีทุกรุ่นอย่างแน่นอนครับ แล้วก็สำหรับพี่ๆครับท่านใดครับที่ข้องใจนะครับ สามารถโทรหาเจอได้ที่ 095280898 นะครับ โทรเข้ามาคุยกันครับ หรือทักเข้ามาสอบถามได้ที่เพจ AUTOQUIKS ผมนะ บอกเลยว่าเดี๋ยวเจอจะตอบให้เองครับสำหรับพี่ๆเพื่อนท่านใดที่ชอบโช้คแบบไหนขับแบบไหนนะครับ อยากได้feeling แบบไหนนะครับทักเข้ามาคุยกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfucker, say your prayers. Hail Mary, full of grace. Smack the bitch in the face, take her Gucci bag and her North Face off her back. Jap her if she act funny with the money, yo, you got me mistaken, honey. I don't wanna rape ya, I just want the paper, the visa, capisha. I'm out like the vapors. Who's the one you call Mr. Macho? The head honcho, swiftest like Camacho. I got so much style, I should be down with the stylistics. Make up to break up, niggas need to wake up. Smell the Indonesia, beat you to a seizure.